มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวอัดคลิปสอนโฟกัส เรื่องลิฟต์ค่ะ แน่นอนว่าช่วงนี้ทุกคนต้องได้เห็นกระแสของสาวโฟกัสที่ได้ฟาดกันไปมาแล้วไม่นานมานี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ลิฟต์ในรัฐสภา โดยในประเด็นก่อนหน้านี้สาวโฟกัสได้ไลฟ์ผ่านทาง Facebook นะคะ พาเที่ยวรัฐสภาและเกิดความสงสัยป้ายติดหน้าลิฟต์ว่ามีการแบ่งแยกระหว่างคนทั่วไปแล้วก็สสด้วย โดยเจ้าหน้าที่ได้ตอบว่าแยกเพื่อความสบายใจของท่านสสบางท่าน ล่าสุดนะคะมีประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีหญิงสาวรายหนึ่งได้อัดคลิปลงบน TikTok กล่าวถึงสาวโฟกัสในเรื่องของการสอนใช้ลิฟต์ค่ะ ต่อมาทางด้านสาวโฟกัสเอง หลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้แล้ว ก็ได้ตอบกลับในทวิตเตอร์ทันทีว่า ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ แบ่งลิฟต์สำหรับผู้ป่วยและผู้สูงอายุในสภาก็น่าสนใจนะคะ เห็นมีผู้สูงอายุหลายท่าน กลัวจะยืนรอลิฟต์ไม่ไหวค่ะ ขอขอบคุณที่มาจากโฟกัสจีระกุลและชาวทวิตเตอร์และขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ